อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้เรานะครับนักเรียนผู้ปกครองและครูนะครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็น วิชาอัคลาก ป.5 นะครับเป็นครั้งที่3แล้วในรูปแบบของการเรียนออนไลน์นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะครับให้นักเรียนยกมือขึ้นมานะครับขอดุอานะครับก่อนเรียนหนังสือพร้อมๆกัน ร็อบบี้ซิดนีอิลมาวัรซุกนีฟามาร็อบบี้ซิดนีอิลมาวัรซุกนีฟามา ร็อบบี้ซิดนีอิลมาวัรซุกนีฟามาอามีนยาร็อบบลอาลามีน นะครับวิชาอัคลากนะครับชั้นป.5 นะครับครั้งที่แล้วนะครับเราเรียนไปถึงเรื่องความกล้าหาญแล้วนะครับวันนี้นะครับ เรายังอยู่ในบทเรียนบทเดิมอยู่ในเรื่องของความกล้าหาญนะครับ นะครับนักเรียนดูหนังสือไปด้วยก็ได้นะครับเปิดหนังสือหน้า32นะครับนักเรียนเปิดหนังสือหน้า32นิดนึง นะครับครั้งที่แล้วครูให้แบบฝึกหัดไปใช่ไหมให้นักเรียนทำกิจกรรมท้ายบทข้อที่3ให้เขียนลงสมุดนะครับใครที่ยังไม่เขียนนะครับ ทำเลยนะครับแล้วเปิดเทอมนะครับอินชาอัลลอฮ์อาทิตย์หน้านะครับเราเปิดเทอมแล้วนะครับเรามาพบกันพร้อมกับนำการบ้านทุกอย่างที่ครูให้ไปนำมาส่งครูด้วยนะครับ นะครับบทเรียนคราวที่แล้วเรื่องความกล้าหาญนะครับวันนี้นักเรียนเปิดหน้า32เลยนะครับเรามาดูนะครับนักเรียนจะเห็นดูอานะครับดูอาท้ายบทนะครับ ท้ายหน้า32นะครับดูอาที่เกี่ยวกับเรื่องความกล้าหาญนะครับ นะครับความกล้าหาญความอดทนนะครับ ดูอาต้นนี้นะครับเป็นดูอาที่ เราขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีความอดทนมีความกล้าหาญกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ ให้เราเนี่ยนะ ทำในสิ่งที่ถูกต้องให้เรากล้าทำนะครับให้เรากล้าทำให้เรามีความอดทนให้เราเป็นผู้ที่มีความกตัญญูต่ออัลลอฮ์นะครับเมื่อเรารักอัลลอฮ์เราทำทุกอย่างเพื่ออัลลอฮ์ นะครับเราก็จะไม่กลัวสิ่งใดนอกจากอัลลอฮ์ นะครับคนที่กลัวอัลลอฮ์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะกลัวเขาส่วนคนที่ไม่กลัวอัลลอฮ์นะครับเขาคนนั้นจะกลัวทุกสิ่งทุกอย่างเลย ไม่กลัวอัลลอฮ์นะครับเขาจะกลัวทุกสิ่งแต่ถ้าเรากลัวอัลลอฮ์นะครับอัลลอฮ์จะให้ทุกสิ่งนั้นกลัวเราเราไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับเรามาดูนะครับดูอานะครับดูอาขอให้มีความอดทนขอให้มีความกล้าหาญนะครับนักเรียนดูนะครับครูอ่านนำก่อนนะครับหรืออ่านตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมะจอันนีชะกูรอน วะจอันนีซอบูรอนวะฟีไอนัยกะซอกีรอน วะฟีอะยุนินนาซีกะบีรอน อีกครั้งหนึ่งนะครับ อัลลอฮุมมะจอันนีชะกูรอน วะจอันนีซอบูรอน วะฟีไอนัยกะซอกีรอน วะฟีอะยุนินนาซีกะบีรอน หมายความหมายนะครับ โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์โปรดให้ข้าพระองค์เป็นผู้ที่กตัญญูและโปรดให้ข้าพระองค์เป็นผู้ที่อดทน และโปรดให้ข้าพระองค์นอบน้อมในสายตาของพระองค์ และโปรดให้ข้าพระองค์มีเกียรติในสายตาของมนุษย์คำว่าข้าพระองค์ก็คือตัวของเราเองนะ ดูอาตัวนี้นะครับ โอ้อัลลอฮ์ขอให้อัลลอฮ์เนี่ยนะให้เราเป็นผู้ที่มีความกตัญญูนะครับ รู้คุณของอัลลอฮ์นะครับกตัญญูต่ออัลลอฮ์ตะอาลา และโปรดให้ข้าพระองค์คือขอให้ฉันเนี่ยขอให้ตัวของเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีความอดทนอดทนต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงทดสอบนะและโปรดให้ข้าพระองค์นอบน้อมในสายตาของพระองค์ให้เราเนี่ยเป็นคนที่นอบน้อมนะเป็นคนที่มีมารยาทต่ออัลลอฮ์นะและโปรดให้ข้าพระองค์มีเกียรติในสายตาของมนุษย์นะให้มนุษย์นั้นรักเรานะให้เราเป็นคนที่มีเกียรตินะถ้าเราเป็นคนมีความกล้าหาญเป็นคนที่มีความอดทนนะอัลลอฮ์ตะอาลาจะยกเกียรติของเราถ้าเราเป็นคนดีอัลลอฮ์จะยกย่องเราอัลลอฮ์จะรักเราและเมื่ออัลลอฮ์รักเราทุกสิ่งทุกอย่างก็จะรักเราอินชาอัลลอฮ์นะครับ ดูอาต้นนี้นะครับเขียนลงสมุดนะเขียนลงสมุดทั้ง ดูอาภาษาอาหรับและความหมายภาษาไทยแล้วก็ท่องจำด้วยนะครับท่องจำด้วยนะ และเปิดเทอมนะครับเรามาดูกันว่าท่องกันได้หรือยังงานเก่าทั้งหมดนะครับงานเก่าทั้งหมด แล้วก็งานของวันนี้ด้วยนะครับท่องแล้วนะครับให้ผู้ปกครองเซ็นนะครับแล้วเปิดเทอมเอาลายเซ็นมาให้ครูดูแล้วมาท่องกับครูอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ นะครับวันนี้นะครับก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเปิดเทอมนะครับอินชาอัลลอฮ์เราเจอกันนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์